สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็พามาถึงสะพาน เขาเรียกอะไร Panorama Bridge นะจ๊ะ มันเป็นสะพานข้ามระหว่างสองหมู่บ้านจ้า
Scary. Scary มากๆ
แต่ว่าฉันอยู่แค่ตรงคอสะพานพอ เพราะว่าฉันไม่กล้าไป มันสูงมากเลยหวาดเสียว พาดูแค่ตรงนี้ก็พอเด้อจ้า Varför inte du ta filmen eller ta mitt i? Alltså hög มากๆ Alltså สามีบอกว่ามันเป็นอย่างงี้ มันด่านซาไปมาไปมา มันมันดิ้นดุกดิกดุกดิกฉันไม่ไปหรอกฉันรออยู่ตรงฉันดูอยู่ตรงนี้แหละฉันกลัวนะจ๊ะพามาดูแล้วเด้อพามาดูแล้วเด้อแต่ไม่พาไปขำไปกลางสะพานหรอกนะกลัว พามาดูเฉยๆ
Arco sitt.
บ๊ายบายจ้า
Sitt.